เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือหัวข้อนี่เนิน 350 ทหารสูญเสียชีวิต นักการเมืองสูญเสียน้ำลาย
ค่ะ
ต้นทุนมันต่างกันนะครับ ใจความคุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้เนี่ย ผ่าน Facebook นะครับ บอกว่า นำเหตุการณ์ทหารไทยที่สู้รบอย่างดุเดือดกับทหารกัมพูชา เพื่อยึดเนิน 350 เนี่ยจนกระทั่งมีรายงานการสูญเสียชีวิตของทหารฝั่งไทยเพิ่ม 2 นาย มาเปรียบเทียบกับการทำงานนะของทหารกับนักการเมืองว่ามันต่างกัน ในช่วงน้ำท่วมหาดใหญ่การทำงานของนักการเมืองเนี่ยสเปะสปะ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันทำได้แค่อวดภาพตรวจพื้นที่แจกของผัดกับข้าวสั่งงานไม่เป็นไม่มีความพร้อม แตกต่างกับทหารไทยที่มีความพร้อมมากกว่า ทีนี้พอมาถึงช่วงปะทะชายแดน มีการร่วมมือกันของทหารทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศ เตรียมพร้อมจัดตั้งศูนย์อพยพการข่าวการสู้รบตอบโต้ ในขณะที่ทหารกำลังต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกกับดินแดนที่ถูกรุกรานจนถึงปัจจุบันทหารไทยเสียชีวิตแล้วหลายนาย แต่นักการเมืองกลับเอากระแสชาตินิยมมาเป็นประโยชน์ในการเลือกตั้งอันใกล้อีกเดือนกว่าที่กำหนดไว้ 8 กุมภาพันธ์ปีหน้า พูดชื่อเลยนะครับ นายกอนุทินใช้วาระการสู้รบไทยกัมพูชามาย้ำว่าเราไม่ถอย แล้วรีบเกณฑ์ให้นักการเมืองสารพัดบ้านมาโชว์ใส่เสื้อใหม่ไม่เว้นแต่ละวัน ประกาศชัดว่าพร้อมสู้ศึกวงเล็บน้ำลาย นะจึงอยากให้แยกแยะการเมืองกับการทหาร เพราะทหารเนี่ยสู้รบตามหน้าที่เพื่อปกป้องดินแดนอธิปไตยของชาติ แต่นักการเมืองเอากระแสชาตินิยมมาใช้ในการหาเสียง ถือโอกาสเพื่อประโยชน์ของพรรคตัวเอง